สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Ragnarok Next Generation นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดรอบ closed beta ให้เราได้ลองทดสอบกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งรอบนี้จะมีการเพิ่มภาษาไทยเข้ามาแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าจะมีการจำกัดในส่วนของ ID ที่จะเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ใครดีใครได้ครับผม ถ้าเกิดเห็นคลิปนี้แล้วก็ลองรีบโหลดไปแล้วก็ติดตั้งดูนะครับ เผื่อจะทันนะ โอเค เราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับผมก็ตัวเกมอย่างที่บอกนะครับว่ามันทดสอบอยู่ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์แค่เซิร์ฟเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนภาษาได้นะครับโดยการมีการเพิ่มภาษาไทยเข้ามาแล้วนั่นเองนะจ๊ะโอเคเรากดเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าครับผมนี่ อันนี้คือเป็นตัวละครที่ผมสร้างไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวอย่างตัวละครที่มันจะมีให้สร้างกันละกันนะครับกดเข้ามาตรงนี้ครับผม นี่ฮะก็จะเหมือนตอนรอบทดสอบรอบก่อนนะครับที่จะมีตัวละครก็คือมีตัวผู้ชายแล้วก็จะมีตัวผู้หญิงให้เราได้ทำการทดสอบนั่นเองนะครับนี่ฮะตามนี้เลยครับ ตัวผู้หญิงก็นี่ครับ เปลี่ยนทรงผมได้นะครับตัวผู้ชายก็เปลี่ยนทรงผมได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนสีผมได้อะเนาะนะครับจะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยมันจะมีให้เลือกคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็กดตั้งชื่อแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาที่ตัวละครตัวเดิมของผมนะครับนี่เดี๋ยวกดออกข้างนอกก่อนนะครับผมตัวผู้ชายก็จะมีทรงผมตามนี้ครับทรงผมอันนี้เท่นะผมใช้เป็นทรงผมนี้นะครับก่อนหน้านี้นะฮะ โอเคมาครับมาเลือกตัวละครตัวนี้เลยนะครับอันนี้คือตัวที่ผมเลือกเล่นไว้นะครับผมมาจัดไป เข้าไปเลยครับผมตอนนี้ผู้คนก็ค่อนข้างที่จะพลุกพล่านนะครับผม เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้เลยฮะ แล้วก็ทีนี้เวลาที่เราจะทำการปรับตั้งค่ากราฟิกต่างๆก็กดเข้ามาตรงนี้ครับผมนี่ฮะมันจะมีเราตั้งค่าอยู่นะครับก็กราฟิกนะครับปรับสูงสุดเรียบร้อยนะครับซึ่งผมปรับไปแล้วเรียบร้อยตามนี้เลยนะครับภาษาก็เปลี่ยนได้จากตรงนี้หรือว่าจะเปลี่ยนจากหน้าที่เข้ามาตัวเกมได้ด้วยเช่นกันนะครับนี่ฮะสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับปกติเลยนะครับผม เวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างที่จะแบบเรียกว่าเหมือนใน แบบแล็ก PC นะสำหรับผมนะครับแต่ถ้าเป็นEternal Love เนี่ยก็มีการอัปเดต 2.0 มาแล้วเนาะนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นอีกอันนึงจะเป็นคนละเวอร์ชันกันนะครับโอเคกด quest นะครับ quest จะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะจ๊ะนี่ครับผมกดไปมันก็จะวิ่งไปแล้วนะครับผม ไปเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเล่นคร่าวๆกันสักหน่อยด้วยกันนะครับตัวเกมจะมีการ closed beta เนี่ยจนถึงวันที่ 5 มีนาคมนี้นะครับก็ระยะเวลาเนี่ยประมาณ 3 วันนะครับผม โอเค มาแล้วครับนี่มันพาเข้ามาในเนื้อเรื่องเนาะเดี๋ยวผมกดข้ามไปเลยนะครับในส่วนของเนื้อเรื่องตรงนี้ไปเลยครับนี่จัดการกับพวกโปลิงน้อยทั้งหลายนะครับเหมือนรอบทดสอบรอบก่อนแหละ เพียงแต่ว่ามันมีภาษาไทยแล้วมันคือมันง่ายกว่าเดิมอะนะครับผม นี่จัดไป จัดไปเลยนี่แน่ โอเค จัดการทั้งหมด 5 ตัวนะครับผม นี่ แล้วก็อีก 3 ตัวนี่ครับผม การโจมตีก็โจมตีออโต้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยอ๋อ เหมือนแบบ FPS มันแบบช่วงแรกๆที่มันขึ้นมามันยังแบบมีแบบเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับผม
Novice, you have to evade the King Poring's attack.
จัดการ ดิ นี่แน่ อันนี้เขาจะสอนแบบว่า
This guy is way stronger than a normal Poring.
น่าจะเป็นทิกเดสนะฮะเท่าที่ผมจำได้นะ นี่ครับ
You gave it your best effort.
นี่ไง มาแล้วมา แล้ว
Let me teach you how to retreat.
อยู่ตรงนี้นี่กดเลยครับแกล้งตายหน่อยปึ๊บโอเคนะครับผม
Stop! You don't seem like an evil monster.
เรียบร้อย นี่
Why would you bully my student?
เปิดไปนะครับ ใครที่เข้ามาทดสอบทันก็ดีใจ
You gotta use first aid to save yourself in dangerous situations.
ด้วยครับผม <laughs> แต่ถ้าใครไม่ทันก็ดูผมเล่นก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วก็หรือว่าดูคนอื่นๆเล่นไปก่อนนะ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ quest นี้ไปต่อครับ ผม
What happened to the Angeling's halo the King Poring made?
ปึ๊บ ไปเลย แตะข้ามนะผมจะแตะข้ามนะครับในส่วนของ การสอนอะไรพวกนี้นะครับผม
Let's split up.
ให้ดูแบบเป็นบรรยากาศ
Let's first investigate the area where the halo was lost.
คร่าวๆนะครับ ว่า มันไปยังไงอะไรแบบไหนนะครับบรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นเนาะ นะฮะ ผมคิดว่าถ้าตัวเกมมันเปิดแบบให้เข้าเล่นแบบเต็มที่จริงๆเนี่ยโอ้โหผมว่าคนแบบไม่รู้มาจากไหนแน่นอนนะครับพวกโปลิงต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องมาแย่งกันตีอีกเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> โอเค ปึ๊บ มีโอกาสที่ตัวเกมเขาจะเพิ่มในส่วนของผู้คนที่จะเข้ามาร่วมทดสอบนะครับมีโอกาสนะ เพราะฉะนั้นก็ ลองสมัครเข้ามาดูก่อนนะครับเผื่อสมัครเข้ามาเล่นได้ โอเค เรียบร้อยไปต่อครับผม
Who says girl?
บึ๋ง แตะเลยนี่เนี่ย ไปครับไปครับ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของการเปลี่ยนอาชีพด้วยนะครับแต่ว่าต้องเก็บเลเวลก่อนนะตอนนี้นะตอนนี้เราจะมีโปลิงขี่แล้วนะครับผมกดขี่โปลิงเลย นี่แน่ ได้โปลิงมาขี่แล้ว โอเคนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับกดขี่ขึ้นมาเลยนี่ครับได้โปลิงมาแล้วจ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเริ่มต้นทุกคนก็จะได้มาขี่แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขอข้ามไปในส่วนของการเปลี่ยนอาชีพเลยก็แล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้ก็เลเวล10เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาคุย quest ข้างในตรงนี้เนาะมาแล้วครับผมคุย quest ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีการแบบว่าให้เราทำการเปลี่ยนอาชีพอะไรเงี้ยนะครับจะมีคำถามนะก็กดไปนะครับผมกดไปเถอะนะครับเรียบร้อย ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวกดปิดก่อนอันนี้นะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเคเรียบร้อย ปึ๊บนี่ครับ job 10 level 10 อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคนี่ อันนี้กดข้ามไม่ได้ด้วยนะมันบังคับให้เราดูนะครับนี่ฮะ มันจะมีตัวอย่างในส่วนของแบบว่าสายอาชีพแต่ละสายนะครับมาให้เราดูนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Swordsman นะครับนี่มีอาโค นี่ครับผมมี mage นะครับนี่อย่างเท่เลย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นโจรนั่นเองครับผมนี่ แล้วก็มีนักธนู archer นี่ครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ จะเป็นพ่อค้านะครับ merchant นั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ นะครับเอาเป็นนักธนูแล้วกันนะโอเคครับแล้วก็กดเลือกเลย ชึบนี่ครับผม สามารถที่จะแบบเข้าทดลองก่อนได้นะว่าเราชอบสายอาชีพไหนยังไงนะครับคือมันจะมีให้เราเข้ามาทดลองมาเนี่ยนะครับผมเนี่ยทดลองใช้ skill ต่างๆนะครับผมนี่ฮะ อ๋อเป็น sniper นะครับเป็น sniper นี่ครับผม ปึ๊บนี่ครับทดลอง skill อะไรไปนะครับประมาณนั้นเนาะ โอเค คร่าวๆคร่าวๆนะครับจัดไป กดใช้ skill อื่นๆได้นี่ครับ ปึ๊บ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  นี่คือการทดลองนะครับทดลองแต่ละสายอาชีพนะครับผม โอเคเดี๋ยวข้ามในส่วนตรงนี้ไปเลยแล้วกัน นี่แน่เรียบร้อยไปคิดสำเร็จแล้ว โอเคสวยงามครับผม ประมาณนี้นะผมก็กดเลือกอีกทีหนึ่งนะครับนี่เขาจะถามว่าคุณยืนยันที่จะเปลี่ยนเป็น Archer ไหมนะครับถ้าเกิดยังไม่อยากจะเปลี่ยนก็กดตรงนี้ขอคิดดูอีกทีหรือว่าจะตัดสินใจเลยก็ตัดสินใจดีแล้วนะครับเพราะว่าผมจะเปลี่ยนเป็นอาชีพนี้อยู่แล้วนะครับโอเคทีนี้ก็ไปคุย quest หลักครับผมโอเคคุย ปึ๊บนี่เรียบร้อย คุย quest ก่อนนะครับนี่ ปึ๊บ คุยให้มันเสร็จเนาะ ปึ๊บแต่ข้ามไป นี่ มันจะต้องให้เรามาคุยแบบนี้ก่อนนะครับเราถึงจะสามารถเปลี่ยนได้นะมาเลย พร้อมที่จะเปลี่ยนแล้วครับนะตอนนี้ นี่ มีสักขีพยานต่างๆเข้ามาแล้วครับเรียบร้อย โอเค เอาละตอนนี้จะเริ่มพิธีกรรมเปลี่ยนคลาสแล้วนะ พอมีภาษาไทยแล้วอ่านง่ายขึ้นเยอะเลยเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับข้าขอให้เจ้าใช้พลังนี้กับทุกสิ่งมันกดข้ามไม่ได้ก็เลยต้องอ่านไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่ เย้ เรียบร้อยครับเปลี่ยนแล้วนะฮะ ดูตัวเองครับผม ข้าขอประกาศว่าเจ้าคือ Archer ที่ผ่านเกณฑ์แล้วนะบัดนี้ โอเคครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็น Archer เรียบร้อยครับผม ก็คุย quest นั่นเอง มันจะมีให้เราเลือกครับว่าเราจะเลือกธนูแบบไหนนะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้ก็เนี่ยครับกดเข้ามาดูอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของ status เหล่านี้นะครับ คือมันจะมีการ reset ให้หมดเลยนะครับณตอนนั้นคือเราเลือกเป็นในส่วนของ Novice เนอะนะครับ อันนี้ก็คือ reset หมดแล้วนะครับ แล้วก็มาดูเซตแนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะมีการแนะนำนะครับว่าเราจะเอาแบบไหนเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับ ก็แล้วแต่เลย อันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น AG Deck ละนะครับผมโอเค กดใช้นี่ครับปึ๊บนี่แล้วแต่ว่าใครจะชอบสายไหนนะ อันนี้ก็ต้องเลือกเอาเองนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่า กด confirm แบบยืนยันนะครับว่าคุณเป็น Archer แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับกดมอบปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวเกมนะ อันนี้คือเอามาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ เป็นคลิปแรกก่อนละกันนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวมากดดูตรงนี้หน่อยละกันนะครับตัวเกมมันก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตรงนี้ครับ นี่ มันก็จะมีแบบเป็นห้องแต่งตัวตรงนี้ครับ ให้เราเข้ามาดูครับ สามารถที่จะแบบทำการแบบว่ากดแต่งตัวได้นะครับผมกดดูนะครับ แล้วก็กดดูได้ว่าคุณจะรับได้จากที่ไหนอะไรยังไงนะครับ มันจะพาเราไปนะครับผมประมาณนี้เนาะนะฮะนี่ให้เรามาลองแต่งตัวได้นะครับผม กดใส่ดูคร่าวๆเฉยๆ นี่ฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนทรงผมใหม่ได้อีกนะ นะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะ โอเค เรียบร้อย ชื่อ นี่ครับผม เมนูอื่นหลาย ๆ อย่างของตัวเกมเนี่ยมันจะค่อย ๆ เพิ่มเติมเข้ามาครับ รวมถึงเมนู skill เนี่ยที่เราคุยไปเมื่อกี้นี้นะครับผมมันก็เพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมมันก็จะสอนเนาะว่าจะให้เราอะไรยังไงนะครับ ทีนี้ในส่วนของ skill ก็เหมือนกันครับ มันก็จะมีการสอนนะครับผมว่าจะให้เราเลือกสายไหนแบบไหนยังไงนะครับเห็นไหมมันจะมีการบอกอยู่นะครับ ตามนี้นะครับ ก็เอาเป็น สายนี้แล้วกันนะครับ ผมเอาแบบง่ายๆนะครับ ผมเนี่ยกดเลือกเลยนะครับเขาก็จะมีการอัพให้ทันทีอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งแบบเล่นง่ายๆสบายๆมากเลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวในส่วนของคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาฝากไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่สนใจก็รีบๆโหลดละกันหลังจากเห็นคลิปนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีการจำกัด ID เข้ามาเล่นนะครับ มันไม่ได้แบบเข้ามาเล่นได้ทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันแค่อยู่ในช่วงทดสอบเท่านั้นนะครับผมยังไงก็รีบๆกันละกันนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้ประมาณคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีเกมนี้อีกนะจ๊ะไว้เดี๋ยวเจอกันครับไปละสวัสดีทุกคนจ้า